ฟอสบุ๊กนะครับ เอาเหรอ กดยังอ่ะ เห็นไฟแดงแล้วอ่ะ
อ่ะร่วมงานวันนี้เนาะซีรีส์ตัวเองก็ได้ on ในแอปนี้ด้วย
ใช่
เป็นไงคะ
โห
ครับ
ก็อลังการมากครับ ก็มีห้าเรื่องใช่ไหม
อืม
อลังการทุกเรื่องแล้วก็ขนลุกทุกเรื่องเลยครับ แล้วก็น่าดูทุกเรื่องเลย ใช่
ใช่ครับเพราะว่าตอนแรกมานี่แบบไม่รู้อะไรเลยไม่รู้ว่าแบบห้าเรื่องนี้จะเป็นแนวไหนแต่ว่าดู
อืม
trailer ทุกห้าเรื่องก็คือขนลุกทุกเรื่องโดยเฉพาะเรื่องสุดท้ายแบบโหฟอร์มใหญ่ยักษ์มากใช่ครับสุดยอด
ใช่
ตัวเอง on ในแอปนี้แล้วก็มีกระแสจนทำให้แบบมีแฟนเป็นนี้ด้วย
อ่า OnlyFans ใช่ไหมครับ
อ๋อ OnlyFans ครับใช
ใช่ก็
่
นั่นแหละครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ ก็มา on ในแอป วันดี ด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ไปดูย้อนหลังกันได้หรือว่าใครที่ยังไม่เคยดูก็ไปดู OnlyFans ได้นะครับ เพื่อนต้องห้ามนะครับ อ่า
แสดงว่า อี พี เรื่องไอ้ซีรีส์ของเราที่จะแถลงเดือนมีนาก็คือ on ที่นี่แน่นอนซีรีส์คู่
เดือนมีนาเหรอครับ
เอ๊ะ เอ๊ะ
เดือนมีนาเหรอ
ยังไงนะ
ล็อตสองไงล็อตสองของ
อ๋อแล้ว
อ๋อ
เรา
สองยังไม่รู้เลยต้องรอจี
เอ้ย ผมยังไม่รู้
เอ็ม เอ็ม ประกาศอีกทีนึง
ผมยังไม่รู้เดือนไหนเหมือนกันใช่ไม่ไม่รู้จริงครับ
ไม่ได้ปฏิเสธ
จริงๆไม่รู้จริง
แต่ไม่ได้ปฏิเสธใช่ไหมว่า
อ่า
ปฏิเสธว่ามีรถสอง
พี่ถามมากๆผมโดนสองแสนนะ เราหารกันนะ
มีรอบสองมีรอบสองเพราะว่าไอ้ จี เอ็ม ที วี จัดสองรอบไง
อ่า
อ้าว
แต่ว่าซีรีส์ซีรีส์ก็ติดตามกันอีกที
ใช
เออ่
เออ น่ะสองแสนนายหารเลย
บุ๊กเราไปเมียนมิตรเรารวยอยู่แล้วเรา
ไม่อืม
อ๋อโหสาธุจ้า
รวยแล้ว เออเอาเป็นยังไงบ้างเอาเรื่องผมฟอสก่อน
ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
คนถามเยอะมากว่าเออทำไมผมถึงตัดแต่คือจริงๆ
หางผมหางผมหางผม
อ๋อครับ
เอาทำไมกันซีน
แต่คือ คือจริงๆผมก็ตัดผมสั้นอยู่แล้วซึ่งทรงเนี้ยเคยตัดเมื่อตอนเป็นท็อปเนี่ยแหละ
อ่า
แล้วเราก็คิดถึงท็อปด้วยแล้วเราก็เออเราไว้คือจริงทรงเก่ามันก็ดีแต่ว่าเออเราเหมือนแบบเราอยู่ play safe มันนานแล้วเราก็เลยแบบอยากเปลี่ยนบ้างเลยครับใช่
แต่ทรงนี้คุณหล่อนะ
บอกผมหล่อแน่นอน
หล่อเลยอะ
เออ
หล่อเลยอ่ะ
เออรอเลย
แต่เวลาชมหล่อเขินเขิน
เออ
หล่ออยู่แล้ว
เออ
บักท็อปบักท็อป
เออ
เออแต่เราบอกเขาตัดเพราะอะไรร้อน
ร้อนร้อน
ร้อน
จริง
แล้วทำไมมีคนถามว่าทำไมเราไม่ตัดเหมือนเขาอะ
หล่อไม่เท่าเขาอะดิ
อืมถ่อมตัว
เอาจริง จริงๆ เอาบุ๊กตัดผมผมผมสั้นไม่ได้
นี่บอกให้มันเปิดหน้ามันไม่เชื่อผม
หมายถึงว่าเปิดไอ้นี่เหรอเมง
เปิดหน้าผากเปิดหน้าผากอะไรเงี้ย
ไม่ไอเนี่ยหน้าผากบุ๊กมันเกินสี่นิ้วไง
อ่า
มันห้านิ้วอย่างเงี้ยเออมันกว้างไปก็เลย
อ่าอ่าอ่า
เออ
เออไม่กล้าเปิด
แต่ถ้าเปิดนี่คือ bad เลยนะแบบเปิดแล้วก็แบบมีจะงอยอย่างเงี้ยเออ
เท่เลยปะ เท่เลยเหรอ
bad badsy boy เลยต้องลองต้องลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาช่างผมมาเปิดเลยอะ
อ่า ไม่ถ้าเราเปิดปุ๊บเราจะดูแบดเราจะไม่น่ารักแล้วเราโอเคไง
ไม่ไม่ผมเอาเท่อย่างเดียวเลย
เออ ก็ก็ต้องเปิดต้องเปิดหน้า
เออเพราะเรา
ได้ได้เดี๋ยวงานหน้าเปิดเลย
เออ
เออเพราะว่าเพราะว่าบุ๊กบอกว่าไม่อยากน่ารักแล้วอยาก
ไม่อยากน่ารักแล้ว
เออ
เท่เราต้องทำเชื่อเขาลองมา
เชื่อเชื่อครับ เชื่อทุกอย่างทุกอย่างที่ทำแล้วเออ
เราจะได้เป็น badsy boy
อ่ารู้สึกไงครับว่าที่บอกว่าบุ๊กน่ารักเสมอแต่พอบุ๊กก็ทำหน้าแบบ
ไม่ชอบ
เพราะว่า
โกรธโกรธเคือง
ยังไงยังไง
เพราะเรามันเป็นคนเท่จริงๆแล้วอะ
เออ
อ่า
แต่ว่าแค่ด้วยองค์ประกอบหน้าตาเราเป็นเด็กน่ารักเฉยๆ
อ่า
แต่ว่า inner เราเท่ครับ
อ่าแล้วถ้าเป็นคนเท่ต้องปรึกษาพี่ฟอร์ดว่ามันพอพี่ฟอร์ดก็อยู่นิ่งปุ๊บเขาได้ช็อตเลยเรามันต้องเท่ขนาดไหน
ปรึกษาแล้วฟอสบอกอยู่ที่ inner
อ่า
เรา inner เท่อยู่แล้วไงเราก็ปล่อยปล่อยตัว
เฮ้หนึ่งสองสามปุ๊บ อ่าเป็นไงเออไวมันไว
เออ
ไง
เออจริง
สายตาแป๊บนึงไง เดี๋ยว slow ภาพด้วยนะฮะ
ครับผม
อ่าอ๋อคือ run run เยอะๆนะพอกลับอันนั้นเงี้ยเหรอหมายถึง
ครับ อะไรนะ
slow ภาพหน้าเมื่อกี้เยอะๆนะ
ใช่
อ่า
ได้ได้ได้หน้าเท่หน้าเท่
แคปไว้แค่นั้นพอ
จริงๆเพื่อนฟอร์ดให้กำลังใจเพื่อนบุ๊กยังไงบ้างเขาอยากเป็นคนเท่
<laughs> ดีเลยเราจะได้เปลี่ยน feel จะได้แบบเปลี่ยนชองจะได้เป็นแบบเท่ๆเออ
เออ
จะได้ไม่มีแบบเท่น่ารักเราจะได้เป็นเท่ๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่ะแล้วทุกวันนี้เขาทำแล้วเราคิดว่าเขาเท่ยัง
เท่มากครับผม
เสียงเสียงดูลากอ่ะ เออ
เท่เท่เท่เขาเท่จริงๆเขาเท่จริง
เออ อ่ะมองตาดิ เท่ไหม
ๆสุด
<laughs> ไม่มองตา
เลิกลากมากอ่ะ
เราไม่มองตาด้วยไง
เออ
ๆเขาเท่องค์ประกอบเขาได้
เออ
เมื่อช่วงก่อนบุ๊กจะแต่งตัวแบบวินเทจใช่ไหมเออวินเป็น
อ่า
vintage boy
อืม
ช่วงนี้เขาจะมีความแบบ street แบบ วาย ทูเค
เออ
วินเออมี วาย ทู เค อะไรเงี้ย
อ่า
เราเท่ไหม
เท่เลย
มองมองตาไหมมอง
สุดๆ
ก็คิดดูเขาเท่จนแบบมีแฮชแท็กขึ้นมาเลยว่าบุ๊คฟอร์ด
เออคือผมเข้าใจแหละแฟนคลับเขาแบบอยากเล่นกับผมมาแหละได้เดี๋ยวผมแวะไปเล่นด้วย
แต่ถ้าไม่เท่ไม่เป็นไรก็ผมเกิดมาน่ารักอ่ะ
เอา
เออ
ก็คือจำใจยอมรับ
อะไรเนี่ย
เรายอมเหรอ
เราชงเท่ไงเพื่อน
อ่าอ่า
เราต้องเท่ไปให้สุด
เออ แสดงว่าเรื่องต่อไปก็คือจะเป็นเท่แล้วจะไม่แบบว่าเป็นแบบ
เท่เลยยิงปืน
ไม่เด็กฝึกงานน่ารักแล้วหรอ
ยิงปืนเลยต่อยมวย
เราทำได้หรอ
ครับทำได้
แค่ออกกำลังกายยังไม่ไปออกตื่นเลย
อ้าวนี่ไปมาห้าวันแล้วนะครับ
เขาไปทุก ไปไปทุกวัน
ห้าวันต่อหนึ่งเดือนหรือว่าห้าวันติดกัน
ห้าวันต่อปี บ้าจริงเริ่มไปแล้วเริ่มไปแล้วนะฮะ
เขาไปทุกวันเขาไปทุกวันช่วงนี้เขาไปทุกวันนะ ฟิตเลยชวนผมไปเล่นฟิตเนสสามรอบเนี่ยผมยังไม่ว่างเลยมันไปทุกวันเลยจริง
เอาจริง เอาจริงป่ะช่วงนี้แก๊ง Only Friends อะ
อ่า
ซิกแพคขึ้นทุกคนแล้วนะครับ
อืม
เออจริงๆเฟิร์นข้าวตังมาร์คนีโอ
อืม อืม
มีซิกแพคกันหมดแล้ว
แล้วบุ๊กอ่ะ
ทุกคน
บุ๊กก็มีหมายถึงบุ๊กยังไงบุ๊กก็รวมบุ๊กด้วยเออ
อ๋อก็ไม่เออต้องนับมือไปด้วยพี่ได้เข้าใจ
อ่า
เออ มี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 
เออ
แอบเห็นอยู่แอบเห็นอยู่มี
แสดงว่าเราก็จริงจัง
จริงจัง
จริงจัง
เราจะจริงจังเท่าฟอร์ดไหม
จริงจัง โอ้ยแต่ไม่ไหวอ่ะ อันนี้พูดตรงๆเลยไม่ไหวจริงๆคือฟอสแบบ
ไหว
ไม่ไหวเพื่อน
คิดว่าไหวไปก่อน
ไม่ไหวจริงๆคนบ้าเลยพกข้าวมากินแบบนีโออย่างเงี้ย
อ่ะ
พกข้าวแล้วก็ไก่ ไก่แบบสีขาวๆเลยนะเหมือนเหมือนไก่ต้มแล้วก็รีดน้ำออก
อ่าอ่า
ก็คือจืดยังไงไม่รู้อ่ะเออ
มันมันมัน
เรามีชิมมะบุ๊กมีชิมมะไอ้ที่เขาทำไข่ต้มไข่ขาว
ชิมโอ้บุ๊กชิมมาหมดแล้ว
อกไก่
ชิมมาหมดแล้วบุ๊ก
อกปั่นอย่างเงี้ย
ฮึดได้อยู่ประมาณสองวันไม่ไหวมันไม่ใช่ทางบุ๊กจริงๆเออบุ๊กก็ไปเน้นกินแบบ อ่ะอาจจะเอออาจจะเป็นหมูที่ไม่ติดมันอะไรอย่างงี้เออ
ทางอื่น อ่า
ได้ผลมะ
ฮะ
มันได้ผลมะ
ก็ได้ผลแหละมั้ง
อ่า
เออ
รอดูฮะรอดูอีกสักเดือนสองเดือน
ผมมันตายด้านไปแล้ว ผมกับนีโอมันตายด้านไปแล้วเออ
ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง
พี่ถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่เราไปไลฟ์สดแล้วก็มีการถีบที่หน้า
อ่า
แล้วคือเหมือนบุ๊กเหมือน
แสดงว่าดูไลฟ์เขาวะเนี่ย
ใช่มันมันบุ๊กโกรธแบบว่าไอ้ฟอส
มันมันไม่ได้โกรธมันแค่
ไอ้แค่นี้เดียว
feel แบบฉันเนี่ยทำเธอนิดเดียวเองนะ
เออ
เออ
เออแต่ผมไป
แต่บุ๊กไอ้ยแต่ฟอสก็คือไปอีกเรื่องนึงเลยนะ
เราแมวเลยไงเราวาดแมวให้ เราก็ลืมไปปีนี้บอกกูเท่แล้วเพื่อนเรา
เออ
เออ
ไปทำน่ารักแล้วอ้าว
ไม่คือผมมาจุดให้คุณแค่นิดเดียวเองเออ
เออเข้าใจเข้าใจ หน้าเลยเจือนนิดหน่อย
ไม่แต่สีหน้าบุ๊คคือนิ่งเลย
ไม่ผมแกล้งผมแกล้ง
ไร
เออแล้วหลังมันก็ยิ้มแต่ผมมาเจือนจริง
ผมแกล้งเออผมแกล้งผมแกล้ง
<laughs> เพราะเออผิดพลาดตรงไหนเนี่ย
จริงๆเวลาเขาโกรธเขาเป็นอย่างนั้นไปหรือว่าขึ้นเสียงสูงเลยแบบกดเสียงว่า
อ๋อไม่ไม่ไม่ครับเพราะเวลาโกรธบุ๊กจะแบบอีก feel นึงอะไรเงี้ยเนี่ย
บ้าใครกดทำหน้างั้นบ้าไปแล้ว
เฮ้ยทำไมโกรธแล้วน่ารักอ่ะถ้าทำหน้าอย่างเงี้ย
ล้อเล่นล้อเล่น
บ้ากดแล้วนิ่งๆกดแล้วนิ่งๆ
เฮีย
เออ บ้าใครบ้ากดแล้วทำหน้างั้น
โกรธแล้วอย่างเงี้ย
คนคงกลัวหรอก
แล้วถ้าถ้าถ้าบุ๊กโกรธบุ๊กโกรธยังไงน้ำเสียงอย่างนั้นเลยมั้ย
แล้วแซวเล่น
นิ่งๆก็นิ่งๆบุ๊กก็จะปลีกตัวออกไปแบบเฮ้ยไม่ไม่ไม่โอเคนะเราค่อยแบบค่อยมาบอกทีหลังอะไรอย่างงี้
อ่าอ่า
อืม
เออแล้วจากตอนนั้นน้ำเสียงมันคือยังไงที่บอกว่า
ไม่นะแกล้งๆเขาบอกเฮ้ยผมทำมึงแค่นิดเดียวเองนะ
อืม อืม
เออแต่สุดท้าย
แต่เขาเขานี่เลยนะ
ไม่แต่สุดท้ายก็กลับมายิ้มพี่ดูไม่คลิปไม่จบหรือเปล่า
อ่า
เขาก็ตัดมาแค่นั้นไงแต่ว่าชอบตอนที่ช็อต feel แล้วอ๋อแล้วไปนี้เลย
อ่าน่ารักน่ารัก
ช็อตอยู่ช็อตอยู่ตอนนั้นอึ้งอยู่
ทุกคนก็ช็อต อ่ะ
ครับ
จากนี้ไปจะมีอะไรบ้างปีนี้ของเรานอกจากที่จะต้องไปยังมีไปเมืองนอกอยู่ไหม
มีครับผม
อาฟอสออริเฟน
มีครับ บ้าน จี เอ็ม ที วี บินเก่งครับผมมีแน่นอนครับผมก็ยังไงเราก็ยังมีทัวร์เอ่อ Only Friends ทัวร์อยู่นะครับใช่เป็น fan meet ก็ยังไงก็รอ official แต่ละที่ด้วยนะครับแต่คือจริงๆผมแอบรู้มาแล้วแหละใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่แล้วก็เรามี
มี Happy Weekend
Happy Weekend ซึ่งใช่ก็สามวันเลยก็รับรองว่าสนุกแน่นอนครับผมแล้วก็
ไปที่ญี่ปุ่น
อ่ะ
แอลโอ แอล สองพันยี่สิบสี่
แอลแอลใช่ครับผม
ใช่ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอน
แล้วก็ part ทู เดือนไหนผมยังไม่รู้นะแต่ว่าก็ฝากไว้ด้วยละกันฝากน้องๆอีกสองร้อยชีวิตด้วยนะฮะใช่
นอกจากบินไปสำหรับงาน fan meet แล้วเราก็ run วงการแฟชั่น
โอ้ยถือว่าเป็นโอกาสดีกว่าเออเอาจริงๆ
ครับผม เป็นโอกาสที่ดีใช่ใช่ครับ
ใช่ก็แบบอยากขอบคุณครับขอบคุณผู้ใหญ่ที่แบบให้โอกาสจริงๆเพราะว่าตอนที่บุ๊กรู้ครั้งแรกอะบุ๊กดีใจมากเลยนะดีใจถึงขนาดแบบเฮ้ยโทรไปหาฟอสฟอสเฮ้ยเราได้แล้วว่ะเออนี่พูดจริงนะแบบ
อืม อืม
เออด้วยด้วยเราดีใจอะเออเราไม่คิดว่าเออเราจะได้ไปอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม อืม
อืม
แต่พอเขาคงชินแล้วอะเขาหล่อเขาเท่เขาได้ไปอยู่แล้ว
แต่แฟชั่นที่ออกมามันก็เท่ๆไง
เออก็ feel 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 อะไรเงี้ยครับใช่เออผมก็ดีใจดีใจดีใจที่แบบได้ไปอะไรอย่างงี้ใช่ยินดีครับยินดีก็
ใช่ใช่
มาอีกได้เรื่อยๆนะฮะว่าง
เออจริงๆไปแต่ละครั้งประสบการณ์มันที่ได้กลับมามันมีอะไรบ้าง
มันก็เปิดเปิดเปิดเราไปเรื่อยๆครับเหมือนอย่างเราไปครั้งแรกเราอาจจะแบบว่ากล้าๆเก่งๆทำตัวไม่ถูกเราไปบ่อยๆก็
เก่ง
shy ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็มั่นใจมากขึ้นใช่แต่ว่าคือจริงๆมันมันแต่ละคือเราไปเราต้องมั่นใจอยู่แล้วแหละเพราะว่าเราก็ต้องมีดีไม่งั้นเขาไม่เอาเราไปหรอกอะไรเงี้ยก็แต่เราก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆตลอดครับใช่
จริงๆบุ๊กมีเขินไหมเวลาสมมติไปไปเมืองนอกเราไม่รู้จักใครเลยหมายถึงมีแต่ช่างภาพมีแต่มาถ่ายเราเรามันทำยังต้องทำยังไง
โอ้ เอาจริงป่ะตอนที่ไปอาไป
อืม
อาไปโรมครั้งแรก fan meet ก็ตื่นเต้นแล้วจริงๆ fan meet ตื่นเต้นทุกรอบเออแต่
อืม อืม
เนี่ยเนี่ยตื่นเต้น
อืม
<laughs> ไปไปมิลานอย่างเงี้ยยิ่งตื่นเต้นใหญ่เลยบุ๊กคือแบบถ้าสังเกตนะถ้าใครถ่ายคลิปแบบบุ๊กจะแบบเหมือนโลกตลอดแล้วแบบ
อืม
เหมือนในหัวมันไวตลอดด้วยความที่แบบเฮ้ยเราโหมัน
ลิ้นพันเลยเวลาพูดลิ้นพันอะไรเงี้ยลิ้นพัน
เออ ใช่มันมีแต่แบบ มีแต่แบบโหคน ฝรั่งอ่ะ
คนที่ไม่คุ้นเคย
เออ ใช่แล้วก็แบบ
อืม
ดีใจด้วยอีกอย่างคือที่แบบเรามีแฟนคลับที่เขาแบบเออเป็นเป็นแบบคนตะวันตกแบบหัวทองมาเลยอย่างเงี้ยเออใครจะไปคิดว่าชีวิตหนึ่งจะมีแบบแฟนคลับที่แบบ
อืมอึ้งอยู่อึ้งอยู่
อืมอืมอืม
ไม่ได้หัวดำแบบเราอ่ะเออใช่ก็ดีใจครับใช่
อ่าอ่าอ่า
อืมก็ขอบคุณ
มันต้องท่องอะไรตอนนั้นท่องในใจไงว่าเท่เท่
ฮะ ไม่ไม่ท่องในใจเลย my name is book เธอเขาถามมาเธอสื่อถามมา my name is book from จี เอ็ม ที วี นี่
เอาแต่เอาเป็นสคริปต์ไปกินเลยเหรอ
จะเขียนอย่างนี้เลย ฮะ
แล้วพอถึงเวลาได้พูด
บอกบุ๊กบุ๊กแค่นั้น บุ๊กครับบุ๊กครับ
ดูครับดูครับออกเป็นคนไทยดูครับดูครับ
เออเธอเขาไม่รู้จักไงเออ
เออ
เออ
ไปแต่ละครั้งมันต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเพราะว่าคอนเซ็ปต์มันจะเปลี่ยนไปเรื่อย
ไปแต่ละครั้งก็เราก็จะมีซ้อมซ้อมกันก่อนครับเพราะเออเราก็ซ้อมจนมั่นใจอะไรเงี้ยเราก็อาจจะแบบว่าเตรียม
อืม มีสคริปต์นิดนึง
เออมีสคริปต์มีคำพูดที่เราแบบอยากไปพูดกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แต่สิ่งสำคัญเลยก็คือเราต้องเตรียมใจครับเตรียมใจต้องมั่นใจต้องมั่นใจใช่
ใช่ เออมันความมั่นใจ ใช่จ้ะ
ๆโอเคครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ